มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง บ้านแฮด ขอนแก่น ผนึกกำลังโครงการพิเศษ และหอการค้าขอนแก่น ปั้นผลไม้ตกเกรดสู่สินค้าส่งออกสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกษตรกร ชมรมมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านแฮดร่วมกับโครงการเถ้าแก่ใหญ่ กลุ่ม ซี พี แอคต้า และหอการค้าจังหวัดขอนแก่น เปิดตัวโครงการนำร่อง รับซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ตกเกรด จำนวน สอง ตันเพื่อแปรรูปเป็นไส้ขนมปังเกรดพรีเมียมสำหรับการส่งออก ความร่วมมือครั้งนี้มุ่งแก้ไขปัญหาสินค้าบางส่วนที่ตกเกณฑ์ขนาดหรือผิวไม่สวยงาม ตกเกรด ซึ่งมักถูกขายในราคาต่ำ แต่จากการลงพื้นที่ของกลุ่มโครงการเถ้าแก่ใหญ่ ซี พี แอคต้า พบว่ามะม่วงตกเกรดเหล่านี้ยังมีคุณภาพดีเยี่ยมสำหรับการแปรรูป จึงเกิดแนวคิดในการเพิ่มมูลค่าสินค้าให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ สร้างมูลค่าเพิ่มและรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกร การประสานงานกับหอการค้าจังหวัดขอนแก่นทำให้โครงการนี้มีความเข้มแข็ง และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลยิ่งขึ้น โดยมุ่งหวังที่จะใช้ความร่วมมือนี้เป็นโมเดลความสำเร็จในการขยายผลไปสู่สินค้าท้องถิ่นอื่นๆ ของจังหวัดขอนแก่น ในอนาคตเพื่อสร้างความมั่นคง และยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทีมข่าว KKnews รายงาน
การค้าจังหวัดขอนแก่นเรามีโครงการส่งเสริมเกษตรมูลค่าสูงนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นสินค้าก็ถือว่าเป็น product champion ของขอนแก่นเราก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของบ้านแฮดนะครับ วันนี้เรารู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ภูมิใจแทนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ที่บ้านแฮดที่มีกลุ่ม ซี พี ทั้งเครือมามีส่วนในการผลักดันต่อยอดผลิตภัณฑ์ product ตรงนี้น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ของจังหวัดขอนแก่นเรา
ผมต้องขอขอบคุณนะครับทางทาง ซี พี นะครับ ซี พี Extra และก็ทางหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่เปิดโอกาสครับให้เกษตรกรเรามีโอกาสนะครับ ที่จะมีกำลังใจในการสร้างผลิตภัณฑ์มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ให้มีคุณภาพที่ดีแล้วมีตลาดรองรับนะครับ เป็นที่พึ่งของเกษตรกรอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทางเรานะครับมีเป้าหมายอย่างเดียวคือผลิตให้ได้คุณภาพสูงๆนะครับ เพื่อที่จะป้อนตลาดผ่านทางกลไกทางหอการค้าผ่านทาง ซี พี นะครับ เพื่อเป็นตัวเชื่อมไปยังลูกค้าปลายทางอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ในการทำให้มะม่วงของเราเนี่ยได้คุณภาพเนี่ยเราผ่านอุปสรรคมามากมาย ผ่านทางการสนับสนุนจากทางภาครัฐภาคเอกชนมามากนักนะครับ จนตอนนี้เราได้รับมาตรฐานที่ของเราก็จะเป็นมะม่วง จี ไอ นะครับ ซึ่งเป็นมะม่วงที่มีรสชาติที่หอมหวานและก็ไม่มีเสี้ยนนะคือเอกลักษณ์ของเรานะครับ คือมะม่วง จี ไอ ขอนแก่น รวมทั้ง
เนี่ยมาจากกลุ่มหลายกลุ่มธุรกิจนะครับภายใต้เครือ ซี พี นะครับพวกเราตอนนี้อยู่ในโครงการพัฒนาผู้นำนะครับภารกิจของเราเนี่ยจริงๆก็คือว่าเข้ามาเพื่อช่วยพัฒนาธุรกิจโชห่วยของประเทศไทยนะครับโดยที่เราได้ใช้จังหวัดขอนแก่นเป็น พื้นที่นำร่องนะครับและในระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้มองเห็นโอกาสเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อในการที่เราจะสามารถพัฒนาแล้วก็ช่วยสนับสนุน รายได้ของเกษตรกรในพื้นที่ได้เช่นกันนะครับนั่นเลยเป็นที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับก็คือในการเพิ่มมูลค่าของ มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองของบ้านแฮดนะครับให้มีมูลค่าสูงมากขึ้นและในขณะเดียวกันก็จะสามารถช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรของ จังหวัดขอนแก่นและหวังว่าใน เกษตรกรของ ประเทศไทยนะครับมีรายได้ที่ดีมากขึ้นครับนี่คือที่มาที่ไปครับ
ม่วงบ้านแฮดเนี่ยนะครับเขามีผลิตภัณฑ์ที่ดีละนะครับคือต้นน้ำเนี่ยดีละนะครับตรงกลางน้ำเนี่ยก็คือการแปรรูปหรือการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เนี่ยจะทำได้ยังไงกับเรื่องของการหาตลาด นะครับซึ่ง กลุ่มโครงการพิเศษเนี่ยของ ซี พี Extra เนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแปรรูปแล้วก็การหาตลาดส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างกำไรได้มากขึ้นนะครับแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งพิเศษที่เริ่มต้นนะครับยังมีกลุ่มเกษตรกรอื่นๆอีกมากมายเลยในจังหวัดขอนแก่น นะครับที่จะมาผนึกกำลังกับภาคเอกชนแล้วก็หอการค้าในการขยายผลได้ นะครับเกษตรกรจะได้มีกำลังใจนะครับลูกหลานเกษตรกรจะได้กลับมาพัฒนาบ้านเมืองของของเขานะครับขอบคุณมากครับ